สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นม.1/3ใช่ไหม ชั้นม.1/3ใช่ไหมคะ ทำไมวันนี้ดูเสียงหงอยๆกันจังเลย พลังไปไหนกันหมดพลังไปไหนกันหมดหึ <laughs> อ่ะใกล้จะเข้ากันมาครบแล้วใช่ไหมน่าจะขาดอีกประมาณ 2-3 คนป่ะที่ครูดูจากชื่อ อ๋อเพื่อนไม่มาเหรอเพื่อนไม่มาอ่ะใครบ้างอ่ะที่ไม่มาครูจะได้เช็ค ใครบ้างที่ไม่มาคะ ดวงใจกับปัญญาเนาะดวงใจกับปัญญาโอเค งั้นแสดงว่าเข้ามากันครบแล้ว แสดงว่าเข้ามากันครบแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมเริ่มกันเลยเนาะจะได้รีบเริ่มแล้วก็รีบเรียนจบมา จากที่ครูโบ ฉายให้ดูเนี่ย พวกหนูคิดว่าวันนี้ครูโบจะมาสอนเรื่องอะไร ถูกต้องเรื่องคำเปรียบเทียบใช่ไหมและสำหรับพวกหนูคิดว่าไอ้เจ้าคำเปรียบเทียบเนี่ยหรือว่าคำเปรียบเทียบแบบไหนที่หนูรู้สึกว่าหนูอ่านแล้วอ๋ออันนี้แหละมันคือคำเปรียบเทียบอ่ะ รู้ไหมอันไหนสำหรับพวกหนูที่พวกหนูเข้าใจก็ได้ เงียบ เงียบหมายความว่า รู้แต่ว่าไม่อยากตอบหรือว่า ไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าใจอ่ะถูกไหมใช่ไหม จากกิจพิมพ์มาบอกว่าใช่ครับไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมเนาะอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้น เรามาดูหน้าต่อมา ครูโบมีบทประพันธ์มาให้ซึ่งพวกหนูเรียนหรือยัง เงียบ เรียนเทอมที่แล้วไงนิราศภูเขาทองเรียนเทอมที่แล้วยังจำกันได้อยู่ไหมหรือว่าคืนมาหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวครูโบมีบทประพันธ์ให้นะคะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังและช่วยครูโบตอบนิดนึงนะว่าอ๋ออันไหนคือคำเปรียบเทียบเอาตามที่พวกหนูเข้าใจก็ได้พวกหนูอาจจะคิดว่าคำนี้อาจจะหมายถึงคำเปรียบเทียบหรือเปล่าคะครูโบหรือว่าหมายถึงคำนี้หรือเปล่าคะนะ จงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้นอย่านึกนินทาแกล้งแหนงไฉนนักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจจึงร่ำไรเรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ย อ่ะหนูคิดว่าคำไหนน่าจะเป็นคำเปรียบเทียบ พรพิมลบอกว่าแหนงหรือเปล่าคะแกล้งแหนงอะค่ะอารมณ์เหมือนว่าแกล้งพัชรพรหรือว่าแกล้งจักริดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นชื่อเหรอคะครูโบแบบว่าเป็นแบบคำเปรียบเทียบหรือเปล่าใช่ปะไม่ใช่นะแหนงคำนี้นะลูก มันแปลว่า ระแวง นะระแวงหรือว่าแบบ อะไรอะคล้ายๆแบบคลางแคลงใจเอาอย่างนี้ดีกว่าคล้ายๆว่าคลางแคลงใจนะก็เหมือนแบบว่าอย่ามาคลางแคลงใจฉันเลยหรือว่าอย่ามาระแวงฉันเลยอะไรอย่างนี้เนาะไม่ใช่ยังไม่ใช่คำเปรียบเทียบ คำไหนอีกที่พวกหนูคิดคำไหนก็ได้ อ่ะอังคณาบอกว่าตรงนักเลงกลอนหรือเปล่าคะตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมนักเลงกลอนหรือเปล่าคะ อ่ะงั้นถ้าหนูคิดว่าตรงเนี้ยตรงนักเลงกลอนอ่ะเป็นคำเปรียบเทียบแล้วอังคณาคิดว่าเขาเปรียบเทียบถึงใครเขากำลังกล่าวถึงใคร เอาไม่จำเป็นแค่อังคณาที่ต้องตอบนะคนอื่นช่วยกันตอบได้นะอย่างเงียบ แม้ว่าคาบครูจะเช้าไปหน่อยแต่ว่าพวกหนูก็ต้องคึกขนองนะคึกเขิมหน่อย เงียบอ่ะครูให้อันนี้นี่ตรงนี้ใครเป็นคนแต่งนี่ตรงนี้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  สุนทรภู่ใช่ไหมเขากล่าวถึงสุนทรภู่หรือเปล่ากับครูโบใช่ไหม เรามาดูเฉลยกันนะคะ นี่ นักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจก็ตรงที่พวกหนูบอกก็คือนักเลงกลอนถูกต้องแล้วแล้วเขาหมายถึงใครล่ะเขาหมายถึงสุนทรภู่ครูโบให้ขนาดนี้แล้วไม่รู้18ใช่ไหมหมายถึงสุนทรภู่นะคะซึ่งเป็น นักกวีที่มีฝีมือในการแต่งคำประพันธ์หลายประเภทนะวรรคดังกล่าวจะปรากฏอยู่ในวรรคสุดท้ายของเรื่อง อะไรครูโบพูดไปแล้ว เรื่องนิราศภูเขาทองนะคะซึ่งแต่งโดยใครก็แต่งโดยสุนทรภู่นะคะแต่งขึ้นในขณะที่ทำอะไรอยู่ สอนไปเมื่อเทอมที่แล้วแต่งขึ้นในขณะที่ทำอะไรอยู่คะ ในขณะที่บวชอยู่ใช่ไหมท่านจึงแบบว่าเหมือนมีเวลาว่างนะก็เลยแต่งคำประพันธ์นี้ขึ้นมานะคะ แล้วครูโบคะทำไมถึง ใช้คำว่านักเลงกลอนพวกหนูคิดว่าทำไมถึงใช้คำว่านักเลงกลอน นักเลงไปต่อยตีเหรอเขาไปต่อยตีกับกลอนหรือเปล่า นักเลงคำนี้หมายถึงแบบว่าเป็นผู้ฝักใฝ่นะหรือว่าคลั่งไคล้สิ่งนั้นนักเลงกรก็เหมือนแบบฝักใฝ่หรือว่าคลั่งไคล้เกี่ยวกับพวกกรพวกบทประพันธ์เนาะคำนี้อาจจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้เช่นแบบนักเลงปืนนักเลงปืนคือพวกที่ฝักใฝ่อะไร ฝักใฝ่อะไรฝักใฝ่ปืนหรือว่าคลั่งไคล้ที่เกี่ยวกับปืนเนาะอย่างครูโบก็เป็นนักเลงนะคะนักเลงอะไรดี นักเลงตรวจงาน ฝักใฝ่ในการตรวจงานของพวกหนูมากพวกหนูส่งมาเยอะขนาดนี้ครูโบก็แบบคลั่งไคล้มากพวกหนูยิ่งส่งครูโบยิ่งชอบถ้าพวกหนูไม่ส่งอะครูโบจะเครียดเข้าใจปะดังนั้นส่งมานะครูสั่งมานะคะงานที่สั่งไปนะคะครูโบอยากตรวจมากนะอ่ะ เราไปเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าว่า เอ๊ะไอคำเปรียบเทียบเนี้ยนะมันมีความหมายว่ายังไงหรือว่าเป็นคำแบบไหนเนาะเผื่อพวกหนูไปเดินเดินเดินอยู่ที่ MRT BTS เจอป้ายโฆษณาพวกหนูจะได้แบบอ๋อเนี่ยครูโบเคยสอนแล้วมันเป็นคำเปรียบเทียบรู้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายตรงๆแน่นอนใช่ไหมอาจจะเป็นการเปรียบเทียบเนาะบางคนอาจจะเข้าใจแล้วแล้วก็เข้าใจถูกแต่บางคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปนะคะเราก็มาเรียนลงลึกกันดีกว่าเนาะ เรามาดูคำเปรียบเทียบแรกกันนะคะคำเปรียบเทียบแรกนะคะจะเป็นคำที่มีความหมายโดยในคำที่มีความหมายโดยในงั้นแสดงว่าถ้าเราอ่านออกมาปุ๊บและเราตีความตรงตัวปุ๊บแบบตรงๆดังนั้นคำนั้นจะไม่ใช่ คำเปรียบเทียบนะคะแต่ถ้ามันเป็น แฝงไปด้วยความหมายโดยในดังนั้นมันคือคำเปรียบเทียบนะคะ คืออะไรนะคะคือคำประสมนะคะที่มีความหมายเปรียบเทียบนะมักจะใช้พูดและเป็นที่เข้าใจโดยทั่วไป เมื่อกล่าวออกมาแล้วเนี่ยก็จะนึกไปถึง อีกสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นความหมายแฝงอยู่ในคำคำนั้น เนาะความหมายแฝงในคำคำนั้นอ่านตรงๆแล้วไม่ใช่ถ้าแฝงปุ๊บ ถ้าแฝงปุ๊บใช่เลยนะเช่นคำว่าอะไรมาดู คำว่าอะไรครูโบยกอะไรมาตาขาวถ้าครูโบพูดว่าตาขาวสิ่งแรกที่พวกหนูนึกตรงๆคือ อะไร คืออะไร คือลูกตาของเราที่มันเป็นส่วนสีขาวใช่ไหมที่ไม่ใช่ลูกตาสีดำๆอะค่ะครูโบไม่ใช่สีดำๆมันคือสีขาวอยู่ข้างๆกันเนาะอันนั้นคือโดยตรงนะแต่ถ้าความหมายในล่ะหมายถึงอะไรนะคะก็จะหมายถึง การแสดงอาการขี้ขลาดนะคะหรือว่ากลัว นะกลัวหรือว่าขี้ขลาดสิ่งนี้เช่นอะไรเช่นเธออย่าไปขี้ขลาดตาขาวไปเลยผีมันไม่มีอยู่จริงหรอกเขาพูดถึงใครเขาพูดถึงอีกคนนึงใช่ไหมที่กำลังกลัวอยู่ว่าโอ๊ยฉันกลัวผีจังเลยฉันกลัวผีจังเลยเพื่อนอีกคนก็เลยพูดไปว่าเธออย่าขี้ขลาดตาขาวไปเลยผีมันไม่มีจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาอีกคำหนึ่ง คำว่าปากตลาดนะคะปากตลาดหมายถึงอะไร หมายถึงคนที่ปากจัดเสียงดังพวกหนูเคยไปตลาดกันไหม ตลาดนัดอะ เสียงดังไหม อ๋อเสียงดังเนาะเสียงเจียวจ้าววัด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 เธอมานี่สิมานี่สิร้านแรกนะพูดได้ยินไปถึงไหนถึงร้าน8ร้าน9เลยนะมาจ้า มาซื้อปลาส้มมาซื้อปลาดุกมาซื้อลูกชิ้นมาซื้อผักกันแล้วเขาก็แข่งกันพูดใช่ไหมเพื่อเรียกลูกค้าเนาะเขาก็เลยเอาคำว่าปากตลาดนะไปเปรียบเทียบกับคนที่แบบว่าเสียงดังๆหรือปากจัดด่าทีแบบโอ้ยด่าจัดนะคะเช่น อย่าไปมีเรื่องกับคนปากตลาดอย่างเขาเลยเพราะทำไมมันด่าดุมันด่าจัดเสียงดังโอ้ยพูดไป3บ้าน8บ้านแป๊ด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  เนาะ พอเข้าใจกันไหม เข้าใจอ่ะเข้าใจงั้นไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำเปรียบเทียบกับการใช้ในบริบทต่างๆนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เจ๊มาลีวิ่งไปแจ้งตำรวจว่ามีตีนแมวมาขึ้นบ้าน อ่ะคำไหนคือคำเปรียบเทียบสำหรับพวกหนู อ่ะพอพี่มนบอกว่า ตีนแมวค่ะครู ว่าทำไมคิดว่าเป็นตีนแมวอ่ะ อ๋อมันเดินย่องย่องใช่ไหมเดินย่องย่องเหมือนแมวถูกต้องนะคะเขาเอาคำว่าตีนแมวนะไปเปรียบเทียบกับพวกโจรหรือพวกหัวขโมยที่แบบมาย่องย่องขึ้นบ้านเนาะทำไมต้องเปรียบกับแมวล่ะคะหนูสังเกตไหมว่าเวลาแมวมันเดินมันจะเดินแบบย่องย่องเนาะจะเดิน เบาๆรู้ตัวอีกทีอ้าวมันมานั่งข้างๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดินตัวเบาๆเท้าเบาๆเขาก็เลยไปเปรียบเทียบกับพวกหัวขโมยที่เวลาจะขึ้นบ้านอ่ะถ้าเดินเสียงดังป้างป้างป้างโอ้เจ้าของบ้านได้ยินเอาปืนยิงหัว ไม่ทันได้ขโมยนะคะเขาก็ต้องย่องย่องมาให้มันเหมือนแมว เพื่อให้คนในบ้านไม่รู้นะคะ เพื่อมาขโมยของนั่นเองเนาะ ข้อสองน้องการ์ตูนมีแมวมองมาทาบทาม คำไหน คำไหนคะ เกษลินบอกว่าคำว่าแมวมองค่ะครูแมวมอง แมวมอง ถ้าเป็น ความหมายโดยตรงพวกหนูจะคิดถึงอะไรแมวมอง ก็แมวเหมียวเหมียวเลยใช่ไหมแมวเหมียวเหมียวค่ะครูโบมายืนจ้องมองเราอยู่นั่นไงแมวมองนั่นแสดงว่าน้องการ์ตูนเนี่ยเดินไปแล้วว่าแมวเหมียวเหมียวอ่ะมันมองอยู่อ๋อเหมียวเหมียวเหมียวจะมาทาบทามได้ไงมันร้องเหมียวเหมียวเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ความหมายโดยในก็คือ การที่มีบุคคลหรือว่าผู้จัดการดาราอะไรอย่างเงี้ยนะเขาแบบมาทาบทามว่าแบบเอ๊ะเห็นว่าสวยเห็นว่าโดดเด่นเดินมานี่หน้าตาสะดุดมากอ้อเลยมาทาบทามไปเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยใช้คำว่าแมวมองเนาะ อ่ะข้อสาม การสอบครั้งนี้หินมากๆการสอบครั้งนี้หินมากๆ <laughs> อังคณาบอกครูว่าการสอบของครูโบอะค่ะ เก็บคะแนนครั้งที่แล้วก็หินมากๆเหมือนกันค่ะทำไม่ได้เลยทำไมอังคณาพูดแบบนั้นล่ะลูก อ่ะคำไหนคำว่าหินใช่ไหมทำไมใช้คำว่าหินล่ะ มันยากเนาะมันยากงั้นแสดงว่าการสอบเก็บคะแนนครั้งที่แล้วยากเหรอ ยาก เดี๋ยวเรื่องนี้ครูอาจจะแบบปรับให้มันง่ายขึ้นดีไหม ข้อสอบครูจะได้ไม่หินเนาะ เรามาดูคำเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งนะคะคำที่มีความหมายเปรียบเทียบนั่นเองตะกี้เป็นความหมายโดยในใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นคำที่มีความหมายเปรียบเทียบนะคะ เป็นคำที่มีการใช้กลวิธีใช้ภาษาที่ทำให้ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่านเกิดภาพใน จินตนาการได้อย่างชัดเจน เช่นอะไร เช่นครูโบบอกว่าครูโบนั้นหุ่นเหมือนนางแบบเลย สูงยาวเข่าดีเหมือนนางแบบครูโบหุ่นดีเหมือนนางแบบ สูงเหมือนนางแบบเลยพวกหนูจะนึกถึงอะไรพวกหนูก็จะนึกถึงว่าอ๋อครูโบนะจะหุ่นดีแน่เลย อก34เอว23สะโพก35อะไรอย่างงี้ สูงน่าจะแบบ170บวกบวกใช่ไหมพวกหนูนึกถึงอะไร นึกถึงนางแบบใช่ไหมซึ่งความเป็นจริงครูโบอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ได้ครูโบอาจจะสูงแค่160แต่ครูโบพูดแบบเวอร์ๆพวกหนูก็จะจินตนาการไปเนาะครูโบพูดว่าครูโบสูงเหมือนนางแบบเลยพวกหนูก็จะโอ้ย170 180ความเป็นจริง150 160ใช่ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะคะทำให้ผู้เข้าถึงหรือว่าผู้เข้าใจเนี่ยทำให้พวกหนูนะเข้าถึงหรือว่าเข้าใจในอารมณ์หรือความรู้สึกของผู้พูดก็คือตัวครูโบได้อย่างแจ่มแจ้งขึ้นนะคะ โดยภาษาแต่ละภาษานะคะก็มีกลวิธีการเปรียบเทียบเนาะที่แตกต่างกันนะความเปรียบเทียบที่แตกต่างกันนี้ค่ะก็จะสะท้อนนะให้เห็นถึงวัฒนธรรมทางภาษา ทัศนคติแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเจ้าของภาษาที่มีความแตกต่างกัน นะคะเช่นภาษาอีสานอาจจะเปรียบเทียบว่าโอ๊ยอีหล่านี่แหมหน้างามคือจังอีหยังคือจังอีเกิงหน้างามคือจังอีเกิงเนี่ย เข้าใจไหมพวกหนูจะเข้าใจไหมพวกหนูจะอะไรอีเกิงอีเกิง เกิงกวางเหรอหน้าตาเหมือนกวางเหรอเกิ้งเกิ้งกลางกลางกวางกวางหรือเปล่าคะครูโบอย่างนี้ใช่ไหมก็ไม่ใช่นะคะเราก็เป็นแบบภาษาคนละถิ่นกันเราก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะก็เปรียบเทียบว่าเนี่ย เด็กสาวคนนี้หน้าตาสวยหน้าตางามผุดผ่องอย่างกับพระจันทร์อีเกอร์นะก็คือพระจันทร์ใช่ปะหน้าตางามผุดผ่องอย่างกับพระจันทร์พอพวกหนูเข้าใจเป็นพระจันทร์อ้าวหน้างามพระจันทร์หน้าปรุเหรอคะครูโบหลุมเชียใช่ปะ ก็ไม่ใช่นะคะวันนี้สาก็จะเปรียบว่าหน้างามหน้าผ่องเหมือนพระจันทร์แบบว่าสว่างตอนกลางคืนเนี่ยหน้าผ่อง ใช่ไหมภาคกลางก็จะผ่องก็จะเปรียบกับคำว่าอะไร ขาวเหมือนไฟขาวเหมือนหลอดไฟอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็จะเปรียบไม่เหมือนกัน เนาะ ซึ่งคำเปรียบเทียบประเภทนี้พวกหนูสังเกตนะว่าแบบ มักใช้คำว่าอะไร <coughs> มักใช้คำ เปรียบเทียบเหมือนกันเนาะ เช่นสวยเหมือน นางฟ้าคำว่าเหมือนใช่ไหมตะกี้ครูบอกเปรียบว่าอะไรหน้าผ่องเหมือนอีเกิ้ง ก็เหมือนใช้คำว่าเหมือนเหมือนกันใช่ไหมครูโบสูงยาวเขาดีเหมือน นางแบบก็ใช้คำว่าเหมือน เห็นไหมว่าจะมีคำที่มันเป็นตัวเชื่อมพวกหนูก็จะสังเกตจากคำนี้ก็ได้นะคะถ้าไปอ่านเจอในพวก เรียงความหรือบทประพันธ์อะไรก็ดูจากตรงนี้ก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างคำที่มีความหมายเปรียบเทียบกันนะคะ อ่ะ คำที่หนึ่ง ไม่ใช่คำที่หนึ่งประโยคที่หนึ่งถึงจะถูกใช่ไหมโอเคเขียนหนังสือตัวเท่าหม้อแกงเขียนหนังสือตัวเท่าหม้อแกง ทำอะไรเท่าหม้อแกงพวกหนูจินตนาการตัวเท่าหม้อแกงหม้อแกงใหญ่มากเคยไปงานบุญไหมงานบุญตามต่างจังหวัดหม้อแกงใหญ่มากนะหนูเวลาทำขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยขนมจีนน้ำยาหม้อแกงใหญ่มาก น่าคิดจินตนาการ คนเราเขียนตัวหนังสือเท่าหม้อแกง สมุดยังเล็กกว่าหม้อแกงเลย หรือถ้าเขียนใหญ่มากๆก็คือพยัญชนะหนึ่งต่อหน้าหนึ่งกว่าจะเขียนจบประโยคก็คือหมดเล่มแล้วใช่ไหมความเป็นจริงมันขนาดนั้นไหมมันไม่ขนาดนั้นเนาะเขาแค่มาเปรียบเทียบว่ามันใหญ่มันใหญ่เหมือนอะไรมันใหญ่เหมือนหม้อแกงซึ่งก็อาจจะเขียนปกติอะไรในบรรทัดแต่ว่าตัวมันใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะอ่ะต่อมา ตัวอย่างต่อมา น่ารักเหมือนตุ๊กตาครูโบน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะตุ๊กตาหมูเหรออ้วนเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่เขาแค่เปรียบเทียบความน่ารักน่าชังกับตุ๊กตาว่าโอ้ตุ๊กตามันน่ารักมันน่าชังมันน่ากอดมันน่าหอมก็เลยเอาความน่ารักไปเปรียบเทียบกับตุ๊กตาก็เลยแบบครูโบน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะนี่ พอพี่มนบอกว่าน่ารักเหมือนตุ๊กตาค่ะครูโบ ตุ๊กตาอึ่งอ่างค่ะครูโบอวบเชีย ค่ะพี่มนโดนหักคะแนนดีไหมพูดแบบนี้โดนหักคะแนนดีไหม <laughs> อันต่อมาดำเหมือนถ่านอยากจะให้พวกหนูไปโฟกัสตรงนี้ รูปซ้ายมือข้างล่าง สีดำๆนี่คือถ่าน นี่คือถ่านใช้ทำอะไร ใช้ก่อไฟใช่ไหมใช้ก่อไฟเนาะ พวกหนูคิดดูคนเราจะดำได้ขนาดนี้ไหมดำแบบดำสนิท แล้วเราเป็นคนเอเชียใช่ไหมประเทศไทย คิดว่าจะดำแบบนี้ ก็ไม่ใช่ไหมแต่เขาแค่เอาไปเปรียบเทียบว่าเนี่ยโอ้ยดำเหมือนถ่านซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ดำอาจจะแค่แบบผิวสีแทนสีน้ำตาลสีน้ำผึ้ง ก็ไม่ได้ดำเป็นสีถ่านแต่แค่เปรียบเทียบว่าโอ้ยดำเหมือนถ่านเลยอะเธอใช่ปะอ๋อ ต่อมาหน้าบานเท่ากระด้ง จากซ้ายย้ายมาขวาล่างนี่ รูปขวาล่าง เคยไปบ้านผีสิงไหมหรือว่าเคยดู ละครหรือการ์ตูนอนิเมะอะไรต่างๆที่มีผีกระหังปะที่เขาจะใส่ปีกกระพือภาพอยู่ตรงรักแร้ อาคณาบอกเคยเห็นค่ะที่อยู่ตรงรักแร้ค่ะครูโบสองฝั่งนั่นน่ะกระด้งใหญ่ปะ อันใหญ่เนาะกระด้งใหญ่มาก แล้วคิดว่าคนเราจะหน้าใหญ่ได้เท่ากระด้งไหม ไม่มี ใช่มันไม่มีไง ถ้ามีก็คือเดินมา100 เมตรก็คือยังเห็น เพราะว่ามันใหญ่ คนเราหน้าบานขนาดคือใหญ่มาก ถูกไหม เขาแค่ไปเปรียบเทียบว่าโอ๊ยยิ้มหน้าบานเป็นกระด้งมาเลยแค่เปรียบเทียบเพราะว่ากระด้งมันบานแล้วมันก็ใหญ่ เนาะ ต่อมาอาจจะเคยได้ฟังหรือว่าได้ยินมา ซนเหมือนลิง ซนเหมือนลิง นี่ตัวนี้ลิง ข้างบนขวาบนเห็นปะ เกษลินบอกว่าเหมือนลูกหมาเลยค่ะ หนูมองให้เป็นลิงหน่อยสิครูอุตส่าห์รูปมาใส่มันน่ารักออก ซนเหมือนลิงเคยได้ยินกันไหม จักริดบอกเคยครับแม่เคยว่าผมซนเหมือนลิง <laughs> เขามักเอาไปเปรียบเทียบกับพวกเด็กดื้อๆซนๆเหมือนว่าเหมือนลิง ทำไมต้องไปเปรียบเหมือนลิง เคยได้แบบดูข่าวป่ะหรือว่าเคยไปเที่ยวลพบุรีอะไรเงี้ย ที่มันดื้อๆมันซนๆมันยกพวกตีกันหรือแบบเวลาไปเที่ยวอาจจะเขาใหญ่ลพบุรีอะไรพวกเนี้ยแล้วเคยแบบถือของไหมถือของมา มันแย่งของจากมือเลยนะครูโบอ่ะเคยไปถือแบบถุงแล้วก็ขวดน้ำอยู่ถุงอ่ะมันแย่งไปเลยนะมันดื้อมันซนขนาดนั้นน่ะแล้วมันก็น่ากลัวเราก็ไม่กล้าดึงกลับมาใช่ไหมเพราะกลัวมันกัดมันก็จะแบบ อย่างเงี้ยมันทำตัวมันทำหน้าน่ากลัว เขาก็เลยเอาเด็กที่ดื้อๆซนๆไปเปรียบเทียบกับลิงว่าดื้อซนเหมือนลิงอ่ะเห็นไหมว่ามันจะมีคำแบบไว้เชื่อมทุกอันเลยเนาะเช่นอะไรเนี่ย เท่าอะไรเหมือนเหมือนเท่าเหมือน นอกจากนี้มีคำว่าอะไรอีกดุจดังอะไรพวกนี้ใช่หมดเลยนะโอ้ครูโบงามดังกับเทพธิดา เปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบครูโบกับอะไรกับเทพธิดา หน้าเหมือนกันสวยสง่าถูกไหม ถูกต้องถูกถ้าไม่ถูกจะเอากี่คะแนนครูโบจะหัก <laughs> หยอกครูโบแค่หยอกใครจะไปกล้าหัก1/3ได้ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ ต่อมาคำที่นำมาเปรียบเทียบนะคะเมื่อใช้ต่างกันก็จะให้แสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่แตกต่างกันคำคำหนึ่งก็สามารถจะเปรียบได้กับหลายๆสิ่ง ซึ่งพวกหนูก็ต้องดูว่าเขาเปรียบกับอะไรนะคะ อันแรกเสียงดัง เสียงดังเหมือนฟ้าผ่า เคยได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหมคะ เสียงฟ้าผ่าเปี้ยง <laughs> ฟ้าเปี้ยงใช่ไหมแต่เปี้ยงเปี้ยงใช่ไหมคะก็เอาไว้เปรียบเทียบนะคะหรือว่าหมายถึงเสียงที่อยู่ดีก็ดังขึ้นมาเอาไว้เปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบเสียงระเบิดเสียงอะไรอีก เสียงลูกโป่งแตกเสียงระเบิดใช่ไหมที่อยู่ดีเรานั่งอยู่ปั้งอยู่ดีลูกโป่งก็แตกขึ้นมา ตู้มอยู่ดีเสียงระเบิดก็ระเบิดขึ้นมาเราไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าไม่ทันจะได้ฟังมันก็แบบตุ้มตามหรือก็ดังขึ้นมาเขาก็เลยแบบปั้งอะไรเป็นเสียงลูกโป่งแตกแล้วก็แบบพุทโธธัมโมสังโฆเสียงอะไรเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าเลยซึ่งก็ไม่ได้เสียงฟ้าผ่าแต่มันเป็นเสียงที่ลูกโป่งแตกที่อยู่ดีมันก็ดังขึ้นมาเหมือนเสียงฟ้าผ่าเขาเลยเปรียบเทียบกับเสียงฟ้าผ่าเนาะ ต่อมา เสียงดังเหมือนนกกระจอกแตกรังเลยค่ะเสียงดังเหมือนนกกระจอกแตกรังหมายถึงเสียงที่พูดคุยกันจอแจจนน่ารำคาญ พวกหนูจินตนาการตามครูโบนะคะจินตนาการตามครูโบนั่งอยู่ในกลุ่ม7คนรวมตัวเองด้วย เพื่อนคนที่1คุยกับคนที่2อีกเรื่องหนึ่ง คนที่3คุยกับคนที่4อีกเรื่องหนึ่ง คนที่5คุยกับคนที่6อีกเรื่องหนึ่งแล้วหนูผู้นั่งเงียบๆโอ้ยเดี๋ยววันนี้จะกินอะไรดีเนี่ยเธอเมื่อเช้าเธอแต่งหน้ากับอะไรมาเนี่ยครูคาบนี้สอนไม่รู้เรื่องเลยต่างคนต่างคุยเสียงจอแจจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก พวกหนูที่นั่งอยู่ไม่ได้พูดก็จะแบบ คุยอะไรกันคุยกันจนน่ารำคาญไอ้คนพูดอีกเรื่องอีกคนพูดอีกเรื่องจอแจงงองแงงงองแงฟังจับคำไม่ได้ความ เนาะเขาก็เปรียบเทียบว่าโอ้เสียงดังจนแบบเสียงเหมือนนกกระจอกแตกรังเคยได้ยินเสียงนกไหมจะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ เสียงเหมือนคนคุยกันจ้อแจ้จ้อแจ้จ้อแจ้อะไรอย่างเงี้ยมันน่ารำคาญเนาะ ต่อมา เสียงดังจนบ้านแตกบ้านมันแตกโป๊ะออกมาแยกสองฝั่งไหม ไม่ใช่ไหมเสียงดังจนบ้านแตกแค่แบบเปรียบเทียบว่าบ้านมันแตกออกมานะคะหมายถึง เสียงร้องเสียงร้องไห้หรือว่าเสียงคนที่ทะเลาะกันดังลั่นภายในบ้าน ใช่ปะเสียงทะเลาะกันโอ๊ยเมื่อคืนแกไปไหนมาทำไมแกไม่กลับบ้านนั่นอีเพื่อนบ้านนี่มาสลอนหน้าแล้วทะเลาะอะไรกันเสียงดังจนบ้านจะแตกมาอยู่แล้วนะมักเป็นเสียงที่แบบผู้ฟังอ่ะฟังแล้วแบบไม่พอใจอ่ะแบบฉันอยู่บ้านฉันมันจะต้องได้ยินเสียงจากบ้านข้ามทะเลาะกันด้วยอะไร เขาก็เปรียบเทียบว่าแบบเสียงทะเลาะกันอะไรเงี้ยมันดังจนมันเหมือนบ้านจะแตกมา เห็นไหมว่าคำว่าเสียงดังอ่ะเมื่อเปรียบเทียบกับอะไรความหมายมันก็จะ แตกต่างกันไปเสียงดังฟ้าผ่าก็จะเป็นดังอีกแบบเสียงดังเหมือนนกกระจอกแตกรังก็จะดังอีกแบบเสียงดังจนบ้านจะแตกก็จะเป็นอีกแบบ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ไหม อ่ะก่อนจะไปทบทวน มาสรุปกันก่อนนะครูโบสอนจบแล้วในเรื่องคำเปรียบเทียบวันนี้เร็วไหมเร็วเหมือนกันเนาะอ่ะคำเปรียบเทียบมีอยู่สองอันใช่ไหมอันแรกพวกหนูเข้าใจว่าอะไร พอพี่มนต์ตอบมาคำที่มีความหมายโดยในค่ะอ่านปุ๊บแล้วสามารถนึกไปถึงอีกสิ่งหนึ่งได้เลย คำที่อ่านปุ๊บแล้วแบบความหมายตรงอันนั้นไม่ใช่แต่ถ้ามีอีกสิ่งหนึ่งแวบเข้ามาได้อันนั้นคือคำเปรียบเทียบได้ อาจจะไม่ได้ใช้ตรงๆ ใช่ไหม เช่นอะไรโอ้ย มือหยิบของเร็วเหมือนมือกาวเลย โจรขโมยโจรล้วงกระเป๋ามือกาวอะไรอย่างเงี้ย มือกระทากาวไหมก็ไม่ได้ทาใช่ไหมเขาแค่เปรียบเทียบว่าแบบมือเร็วมือไวมือแบบเหมือนติดกระทากาวมาเลยแบบจับนู่นก็ติดจับนี่ก็จับอะไรอย่างเงี้ยมันติดมือไปง่ายไปหมด เหมือนมือกาวเลยเนาะ และคำเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งอ่ะ อังสุมาลินตอบมาว่า คำที่มีพวกคำเชื่อมอะค่ะครูโบแบบว่าใช้เปรียบ เช่นอะไรเช่นคำที่มีคำว่าเหมือน จนเท่าอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเช่นครูโบน่ารักเหมือนตุ๊กตาไอ้พวกนี้คือใช่เนาะ ใช้กลวิธีเปรียบเทียบอ่ะเก่งมากถือว่าทุกคนเข้าใจนะคะงั้น